ใครอยากลอง
อุ้ยมังกรมาแล้วอันเนี้ย
มังกรมาเลย อุ้ย พร้อมเสมอ พร้อมเสมอ
อ้วนด้วย
น้องพี
พี่กินช็อกโกแลตไหมลูก
อัญญามังกรมาแบบ
ได้ไหมคะ มีทุกคนไหนปิ้วปิ้วปิ้ว
เปี้ย ที่ที่ไหนอ่ะ
เออบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
ที่ที่ที่ไหนอ่ะที่ที่ที่
เออกินจริง
เอ๊ะ อาปากพี่ว่า อ๋อฮะ อันนี้ฮะ อันนี้ฮะ
ฮาร์ดค่ะ
นี่ heart อ๋ออันนี้ heart อันนี้ heart
โอ้ มีฮาร์ดมาด้วย โอ้ พ่นไฟจริงๆเลยอ่ะ อุ้ยอะไรอะไรอะไร
อุ๊ย
โอ้โห
มีพ่นใส่โรบอทเลย
อุ้ย แล้ว robot ไหม้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่เขายิงกับ
ไม่ แล้วเสียงหนูทำไมมัน เหินไม่ขนาดนั้นอ่ะ
ถ้ามีพูดว่าเหมียวเหมียวแปลว่าเราไม่ชอบแมว
โอเค
แมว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  ติ๊ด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 ติ๊กตอก ติ๊ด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 ติ๊กตอก
นี่นั่งอ่านหนังสือคนเดียว
หนังสืออะไรอ่ะ
หนังสือการ์ตูน มันจะอ่านหนังสืออะไรล่ะ มันก็ดูแต่รูป